โลกเวทมนต์มีความหลากหลายไม่ต่างจากโลกของมักเกิลครับ ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ เชื้อชาติ สายเลือด หรือแม้กระทั่งสถานะทางสังคมและความเป็นอยู่ ครอบครัวพ่อมดแม่มดที่เรียกตัวเองว่ามหาเศรษฐีอย่างเช่น ครอบครัวมัลฟอย ครอบครัวที่ร่ำรวยจากน้ำพักน้ำแรงและต้นตระกูลอย่างครอบครัวพอตเตอร์ ครอบครัวฐานะปานกลางเช่น ครอบครัวมักเกิลบอนของเฮอร์ไมโอนี่ และครอบครัวที่ยากจน ซึ่งเรารู้จักกันดีก็คือครอบครัววีสลีย์คลิปนี้แอดและบ่นหนังจะพาไปเจาะประเด็นความร่ำรวยของแฮร์รี่พอตเตอร์และความยากจนข้นแค้นของ ron weasley แฮร์รี่ที่มีเงินทองเยอะแยะมากมายนั้น แต่ทำไมเขาถึงไม่หยิบยื่นหรือแบ่งปันให้รอนเลยแม้แต่เกลเล่นเดียว จริงไหมที่แฮร์รี่พอตเตอร์ขี้เหนียว มาหาคำตอบกันในคลิปนี้ครับ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะกด Super Thanks ให้แอดและบ่นหนังก็ได้นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีครับ แฮร์รี่พอตเตอร์นั้นเกิดมาพร้อมกับมรดกกองโตที่ครอบครัวและต้นตระกูลของเขาทิ้งไว้ให้ โดยที่ตัวของแฮร์รี่เองก็ไม่เคยรู้มาก่อน ในขณะที่ครอบครัววีสลีย์อยู่อย่างยากจน เจ็ดพี่น้องวีสลีย์ส่วนใหญ่ต้องใช้ของมือสอง เสื้อผ้ามือสอง ตำราเวทมนต์มือสอง แม้แต่ไม้กวาดหรือไม้กายสิทธิ์สักด้าม พวกน้องๆก็ต้องใช้ต่อจากพวกพี่ๆ ไม่มีทางเลยที่รอนจะได้ใช้ของใหม่ หากไม่ใช่วาระพิเศษจริงๆพวกวีสลีย์เป็นที่รู้จักในฐานะครอบครัวพ่อมดที่ยากจนที่สุดครอบครัวหนึ่งในโลกเวทมนต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกมัลฟอยมักจะหยิบประเด็นนี้มาเตือนใจและถากถางทุกครั้งที่เจอหน้ากัน ในทางกลับกันแฮร์รี่คือผู้ที่ได้รับมรดกเล็กๆน้อยๆจากพ่อของเขา ซึ่งเป็นทายาทของครอบครัวพอตเตอร์ผู้มั่งคั่ง รอนมักจะบ่นว่าข้าวของของเขาทั้งหมดเป็นของมือสอง อุปกรณ์การเรียนก็เก่า เสื้อคลุมก็สีซีด และแม้แต่สัตว์เลี้ยงของเขาอย่างเจ้าหนูผอมโซสแคปเบอร์ก็เคยเป็นของพี่ชายของเขามาก่อน ส่วนแฮร์รี่พอตเตอร์ร่ำรวยด้วยทรัพย์สมบัติและทองคำมากมาย มากเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการว่าจะทำอย่างไรกับมัน ซึ่งแน่นอนว่ามันมีส่วนที่ทำให้รอนรู้สึกอิจฉาแฮร์รี่ไม่มากก็น้อย และเพื่อเป็นการตอกย้ำถึงบาดแผลความยากจนของรอนไปอีกขั้น เราจะเห็นว่าเด็กชายผู้รอดชีวิตคนนี้ มักได้รับสิ่งของมีค่าเป็นของขวัญอยู่ไม่เว้นวัน อย่างเช่นไม้กวาดด้ามใหม่ราคาแสนแพงในขณะที่รอนถูกทิ้งให้อยู่กับเศษไม้ที่บินได้ ก็จริงอยู่ที่ว่าในภาพยนตร์แฮร์รี่ไม่เคยแบ่งปันเงินทองส่วนตัวของเขาแก่ครอบครัววีสลีย์เลยสักครั้ง แต่ถ้าใครได้อ่านหนังสือก็จะรู้ว่าหลายครั้งที่แฮร์รี่พยายามช่วยเหลือเรื่องเงินทองกับรอน ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ซึ่งมันชัดเจนว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ใช่คนขี้เหนียวแล้งน้ำใจแต่อย่างใดครับ แบ่งขนมให้รอน แฮร์รี่มักจะรู้สึกผิด กระอักกระอ่วน และไม่สบายใจทุกครั้ง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความยากจนของครอบครัววีสลีย์ทุกครั้งที่ทำได้ เขาจะแบ่งปันสิ่งที่เขามีให้กับรอน และสิ่งนี้ได้เริ่มต้นในวันแรกที่ทั้งสองได้สร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันบนรถไฟด่วนฮอกวอตส์เมื่อแฮร์รี่พอตเตอร์เหมาขนมจากรถเข็น เพื่อที่รอนจะได้ไม่ต้องติดแหงกอยู่กับแซนด์วิชชิ้นเล็กๆที่น่าเศร้าของเขา จากเหตุการณ์นี้มันบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่า ด้วยความที่แฮร์รี่ไม่เคยมีมาก่อน การแบ่งปันสิ่งของที่เขาไม่เคยมีให้กับคนที่ไม่เคยมีเช่นกัน เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสุขใจ และเป็นสิ่งที่ชี้ชัดว่าตัวเขาเองเป็นคนที่มีจิตใจดีมากเพียงใด เขาไม่เคยมีเงินซื้อขนมมาก่อนเลย เมื่อตอนอยู่กับพวกเดอร์สลีย์แต่ตอนนี้เขามีเงินทองเต็มกระเป๋า เขาไม่เคยมีอะไรแบ่งปันให้คนอื่นมาก่อนเลย หรือที่จริง ไม่เคยมีเพื่อนให้เขาแบ่งปันมาก่อนด้วย เป็นความรู้สึกดีจริงๆ ที่นั่งอยู่กับรอน กินพาย เค้ก และขนมต่างๆ ที่แฮร์รี่ซื้อมา ศิลาอาถรรพ์บทที่ 6 การเดินทางจากชานชาลาหมายเลข9เศษ3ส่วน4
George sweared he got a bogey flavoured one once.
รู้สึกผิดที่ตัวเองมีเงินทองกองโต อย่างที่บอกไปครับ แฮร์รี่ไม่ได้รู้สึกมีความสุขมากนักที่เขามีทรัพย์สมบัติมากมาย เขารู้สึกผิดและรู้สึกอึดอัดเสียด้วยซ้ำ เพราะในขณะที่เขามีเงินทองเยอะแยะ เพื่อนรักของเขากลับกินอยู่อย่างอดอยาก ในปี 1992 เป็นปีที่ครอบครัววิสลีย์ต้องใช้เงินมากกว่าปกติ เพราะน้องคนเล็กอย่างจินนี่ ถึงเวลาที่ต้องเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์ แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายก้อนโตกำลังรอนายและนางวิสลีย์อยู่ ในเช้าวันที่จดหมายฮอกวอตส์ส่งมาที่บ้านโพรงกระต่าย พวกวิสลีย์ก้มหน้าก้มตาอ่านรายชื่อสิ่งของ และตำราเรียนใหม่ๆ ที่พวกเขาต้องซื้อ โดยเฉพาะตำราของล็อกฮาร์ตที่แพงหูฉี่ แล้วจอร์จก็พูดขึ้นมาว่า ไม่รู้พ่อแม่จะมีเงินพอซื้อของใช้ที่โรงเรียนให้พวกเราได้ยังไงปีนี้ หนังสือของล็อกฮาร์ต5ชุด แล้วจินนี่ยังมีเสื้อคลุม ไม้กายสิทธิ์ แล้วก็ของอื่นๆอีก
This lot won't come cheap, Mum. The spell books alone are very expensive.
We'll manage.
ซึ่งช่วงเวลาแสนกระอักกระอ่วนนี้ทำให้แฮร์รี่ไม่กล้าพูดอะไรออกมาเลย เขารู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เพราะในห้องนิรภัยใต้ดินที่กริงกอตส์ของเขา มีกองสมบัติขนาดย่อมที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้กับเขา ซึ่งแน่นอนว่าเฉพาะในโลกพ่อมดแม่มดเท่านั้นที่เขาพอจะมีเงินทอง ในวันที่เขากับพวกวิสลีย์ใช้ผงฟลูเดินทางไปที่ตรอกไดแอกอน เพื่อจะไปเบิกเงินที่กริงกอตส์ในขณะที่ห้องนิรภัยของครอบครัววิสลีย์มีเงินซิเกิลกองเล็กๆ และมีทองเกลเลียนแค่เหรียญเดียว ซึ่งนางวิสลีย์บรรจงกวาดกองเงินและทองใส่กระเป๋าเพียงไม่กี่วินาที แต่แฮร์รี่ต้องรู้สึกแย่มากขึ้นไปอีก เมื่อไปถึงห้องนิรภัยของตัวเองที่มีทองกองโตเท่าภูเขารออยู่ แฮร์รี่พยายามบังไม่ให้พวกวิสลีย์มองเห็นของที่อยู่ข้างใน และรีบโกยเหรียญหลายกำมือใส่กระเป๋าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แบ่งปันสิ่งของเท่าที่จะทำได้ แฮร์รี่รู้จักนิสัยของรอนและครอบครัววีสลีย์ดี ถึงแม้พวกเขาจะอัตคัดมากเพียงใด แต่พวกเขาก็ไม่เคยเรียกร้อง หรือร้องขอความเมตตาจากใคร นั่นจึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมแฮร์รี่ถึงไม่กล้าที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเรื่องเงินทองกับพวกเขาเลย แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่เขาพอจะทำได้ก็คือการแบ่งปันสิ่งของเล็กๆน้อยๆ โดยที่ไม่ทำให้พวกวีสลีย์รู้สึกลำบากใจที่จะต้องรับไป อย่างเช่นตำราเรียนของกิลเดอรอย ล็อกฮาร์ตที่แฮร์รี่ได้มาฟรีจากความโด่งดังที่ล็อกฮาร์ตพยายามเกาะเพื่อสร้างกระแสให้กับตัวเอง แต่แฮร์รี่ไม่ได้อยากได้เลยแม้แต่น้อย เขาตัดสินใจยื่นกองตำราให้จินนี่ และบอกกับจินนี่ว่า เธอเอาไปเลย ฉันจะซื้อของฉันเอง หรืออย่างในปี 1994 ตอนที่แฮร์รี่กับพวกวีสลีย์เดินทางไปชมการแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพ รอนรู้สึกเซ็งสุดๆ ที่เขาเอาเงินเก็บทั้งปีไปซื้อของที่ระลึกซะหมด แล้วเพิ่งมาเห็นว่ามีกล้องอเนกทัศน์ที่สามารถเอาไว้ส่องดูการแข่งขันในระยะไกลได้ แถมดูแบบ slow motion ได้อีกด้วย แน่นอนครับ แฮร์รี่ไม่รอช้า เขาควักเงิน 30 เกลเลียนเพื่อซื้อกล้องอเนกทัศน์ให้กับตัวเขา รอน และเฮอร์ไมโอนี่คนละอัน ซึ่งในตอนแรกรอนปฏิเสธที่จะรับไว้ ไม่ อย่าเลย รอนบอก หน้าแดงก่ำ เขามักอ่อนไหวเรื่องที่แฮร์รี่ได้รับมรดกก้อนโตจากพ่อแม่ และมีเงินทองมากกว่าเขา นายจะไม่ได้ของขวัญอะไรเลยตอนคริสต์มาสติดต่อกันไป 10 ปีเชียวละบอกให้รู้ซะก่อน แฮร์รี่บอก พลางส่งกล้องอเนกทัศน์ใส่มือรอน และเฮอร์ไมโอนี่ ถ้วยอัคนีบทที่ 7 แบ็กแมนและคลาวช์
This is the best seeker in the world!
ด้วยความที่รอนไม่ได้อยากรับสิ่งของที่แฮร์รี่ให้เขาตั้งแต่แรก ทันทีที่เขาได้ทองเลปเปอร์คอนมาในระหว่างเกมแข่งขันควิดดิช เช่นเดียวกับผู้ชมคนอื่นๆ รอนก็รีบเอาทองนั้นจ่ายคืนให้กับแฮร์รี่ทันทีสำหรับค่ากล้องอเนกทัศน์ โดยหารู้ไม่ว่าทองเลปเปอร์คอนนั้น มันคือทองปลอมดีๆนี่แหละ ไม่นานทองนั้นมันก็หายวับไป ความรู้สึกโล่งใจของรอนที่ได้จ่ายเงินคืนให้กับแฮร์รี่สำหรับของขวัญราคาแพงนี้เกิดขึ้นเพียงไม่นาน ท้ายที่สุดความรู้สึกนั้นกลับกลายเป็นเรื่องน่าอายสำหรับเขา เพราะลึกๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทผู้มั่งคั่งและมีชื่อเสียง เขาไม่ต้องการให้ใครมาสงสาร ถึงแม้เขาจะรู้ว่าเจตนาของแฮร์รี่ที่มีต่อเขานั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ และไม่ได้ต้องการสิ่งใดเป็นการตอบแทน ในขณะที่แฮร์รี่เองก็พอจะมองออกว่าเพื่อนของเขาคนนี้ไม่ได้รู้สึกดีนักสำหรับการหยิบยื่นน้ำใจที่มากเกินไป จนอาจจะกลายเป็นการด้อยค่ามิตรภาพของกันและกัน นางวีสลีย์รักแฮร์รี่เหมือนลูกและไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน ครอบครัววีสลีย์ไม่สามารถซื้อทุกสิ่งที่ใจต้องการได้ก็จริง แต่พวกเขาก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่น และเจ็ดพี่น้องก็ได้รับการดูแลอย่างดี พวกเขาอาจจะไม่มีเงินทองมากมาย แต่สิ่งที่พวกเขามีมากกว่าเงินทองก็คือความรัก และบ้านโพรงกระต่ายที่ตั้งโยเยะอยู่กลางทุ่ง ก็ช่างแสนอบอุ่นและปลอดภัยอย่างเหลือเชื่อ ที่แม้กระทั่งแฮร์รี่เองยังรู้สึกอิจฉา และสิ่งนี้นี่แหละที่ทำให้มอลลี่วีสลีย์รู้ดีว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องการสิ่งใดมากที่สุด คำตอบก็คือครอบครัวและความรัก ซึ่งพวกเดอร์สลีย์ไม่เคยหยิบยื่นให้กับเขา นางวีสลีย์พยายามเติมเต็มในส่วนตรงนี้ให้กับแฮร์รี่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเอาใจใส่ มื้ออาหารแสนอร่อย ของขวัญคริสต์มาส ของขวัญวันเกิด และหลายครั้งทีเดียวที่ความรักมันเอ่อล้น จนทำให้แฮร์รี่รู้สึกว่าเขาต้องตอบแทนนางวีสลีย์บ้างแล้ว แต่ดูเหมือนว่านางวีสลีย์ไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทนเลยครับ เธอเพียงแค่ต้องการดูแลเขา มอบความรักที่เขาขาดหาย การยื่นถุงทองให้กับเธอ จึงเป็นสิ่งสุดท้ายที่เธอต้องการ
Harry, how wonderful to see you, dear. Bed's empty, no note, car gone.
แฮร์รี่ให้เงินเฟร็ดจอร์จสำหรับธุรกิจร้านเกมกลวิเศษวีสลีย์แฮร์รี่รู้ดีว่าการยื่นเงินให้กับครอบครัววีสลีย์ตรงๆ พวกเขาไม่มีทางรับไว้แน่ๆ แต่เงินทองและของรางวัลต่างๆ ที่เขาได้มาแบบที่เขาไม่ต้องการและไม่สมควรได้รับ เขาจะรู้สึกว่าของพวกนั้นมันอยู่ผิดที่ผิดทาง มันควรอยู่กับคนที่ต้องการมากที่สุดซึ่งไม่ใช่ตัวเขา เหมือนอย่างตอนที่เขาได้เงินรางวัล 1,000 เกลเลียนจากการชนะการประลองเวทไตรภาคี แฮร์รี่ไม่ได้ต้องการเงินก้อนนี้ และในตอนนั้นเขารู้ดีว่าคนที่ต้องการเงินก้อนนี้มากที่สุดก็คือเฟร็ดจอร์จ แฮร์รี่ก็เลยตัดสินใจให้ทอง 1,000 เกลเลียนกับพวกเขา โดยให้เหตุผลว่าให้พวกเขาเอาทองพวกนี้ไปตั้งต้นสำหรับการทำธุรกิจร้านขายของตลกเกมกลวิเศษวิสลีย์แน่นอนครับว่าในตอนแรกเฟร็ดจอร์จปฏิเสธที่จะรับไว้ ฟังนะ ถ้านายไม่รับไป ฉันจะเอาไปโยนทิ้งท่อ ฉันไม่ต้องการมันและไม่จำเป็นต้องใช้มันด้วย แต่ฉันอยากจะได้หัวเราะบ้าง เราทุกคนน่าจะได้หัวเราะบ้าง ฉันรู้สึกว่าในอีกไม่นานนี้ เราจะต้องการเสียงหัวเราะมากกว่าปกติ แฮร์รี่บอกกับเฟร็ดจอร์จถ้วยอัคนี บทที่ 37 การเริ่มต้น ซึ่งหลังจากที่แฮร์รี่ให้ทอง 1,000 เกลเลียนกับฝาแฝด เขาก็ได้กำชับว่าอย่าบอกนางวิสลีย์ว่าได้เงินก้อนนี้มาจากไหน เพราะเขารู้ดีว่าเธอจะไม่ยอมรับมันอย่างแน่นอน และเขาก็ให้ฝาแฝดซื้อชุดออกงานให้รอนสัก 2-3 ชุด แล้วให้บอกว่าพวกเขาซื้อให้ เช่นเดียวกับนางวิสลีย์ถ้ารอนรู้ว่าแฮร์รี่ซื้อให้ เขาก็คงไม่ยอมรับเช่นกัน
Murder me, Harry.
Leave it alone.
เห็นไหมครับทุกคน แฮร์รี่ไม่ได้เป็นคนขี้เหนียวขี้งกเลยแม้แต่น้อย ในทางกลับกัน เขาเป็นคนที่แคร์ เห็นใจ เข้าใจ และเป็นคนมีน้ำใจมากที่สุดคนหนึ่ง แอดเชื่อว่าท้ายที่สุด ถ้าครอบครัววิสลีย์ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองหรือเรื่องอะไรก็ตาม คนที่พร้อมจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือเป็นคนแรก ก็คือเด็กชายผู้รอดชีวิตแฮร์รี่พอตเตอร์คนนี้นี่แหละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและบ่นหนังก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ